ให้พี่พิมพ์รู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าเราท้อง จะทำยังไงดีเนี่ย พี่พิมพ์
เห็นเด็กบอกว่าสากลับมาแล้วพี่เลยมาดูสาหน่อย
ก็ สายังเป็นภรรยาพี่พิมพ์อยู่นี่คะ ทำไมจะกลับมาที่บ้านสามีตัวเองไม่ได้
สา พี่มีเรื่องจะคุยกับสา สาไปคุยกับพี่หน่อยสิ
พี่พิมพ์ มีเรื่องอะไรจะพูดกับสาเหรอคะ
พี่จะ คุยกับสาเรื่องหย่า
อย่า อย่าอะไรกันคะ ถ้าพอเรื่องพ่อกับแม่พี่แม่สาท่านบอกแล้วยังไงคะว่าท่านไม่รู้เรื่องแม่สาไม่ผิดนะคะ
เรื่องนั้นเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเถอะ แต่เรื่องของเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่สาเลย สาก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ไม่ได้รักสาแล้วก็ไม่มีวันที่จะรักษาได้ด้วย
สาไม่สนหรอกค่ะ ว่าพี่พิมพ์จะรักษาหรือเปล่าแต่สาไม่หย่าค่ะ
สา เราคุยกันดีๆ อย่าถึงขั้นฟ้องหย่าให้อายคนอื่นเขาเลย
นี่พี่พิมพ์ขู่สาเหรอคะ
พี่ไม่ได้ขู่ แต่พี่จะทำจริง
ก็เอาสิคะ ถ้าสาไม่มีความสุข พี่พิมพ์ก็อย่าหวังว่าจะมีความสุขเลย
สาท้องจริงๆ
พี่พิมพ์ เห็นสาไหมครับ
สาออกไปแล้ว มีอะไรหรือเปล่า
สากำลังท้อง สาท้องลูกของผมครับพี่พิมพ์
ถ้าสามไม่มีความสุขพี่พิมพ์ก็อย่าหวังว่าจะมีความสุขเลย
ว่า พระพลา
เฮ้ยพี่พิมพ์ไปไหนอะ
พี่จะไปหาพระพลาพี่คิดว่าสาน่าจะไปที่นั่น
งั้นพี่ไปด้วย
อุตสาหกำลังท้องลูกตะพีทอย่างนั้นเหรอ แบบเนี้ย มันก็จัดการอะไรง่ายขึ้นน่ะสิ
เคยเกลียดเธอเท่าไร ก็รักได้ไหม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ